ก่อนอื่นเลยกล่าวสวัสดีทักทาย FC บาสเกตบอลของไผ่ทรีพ้อยต์หน้าช่องด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผลงานที่วางไว้ให้ 2 คู่หน้าช่องก็มา 1 หลุดไป 1 ตัวที่หลุดก็คือทางด้านโอกลาโฮมาทันเดอร์ซิตี้2เกมแล้วครับที่ต่อเขาชนะได้แต่ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ส่วนหนึ่งคู่ที่ให้ไปครับกลับมาจากป่าช้ากลับมาจากความตายอย่างฟิลาเดลเฟีย 76er นะครับ quarter 4 run เขาเรียกว่าอะไรเอาชนะทางด้านวิสาดได้ 16 คะแนนทำให้ต่อเวลานะครับแล้วก็มาเอาชนะในช่วงท้ายเกมแบบท้ายเกมจากจุดโทษจากการตีฟาวล์ก็ไม่ได้ไม่เสียแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่วางไว้ให้สำหรับวันนี้ครับก็มีบาส NBA มาฝากกัน 3 คู่ แต่เช้านี้จะมีการแข่งขันทั้งหมด 10 คู่ก่อนที่เราจะเริ่มทำการพูดคุยเกี่ยวกับทัศนะบาสในเช้าวันนี้สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีแนวทางในการลงทุนเรื่องราวของบาสเกตบอลไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาสัมผัสบรรยากาศบาสเกตบอลภายในครอบครัวของเราดูใครเป็นคอบาสไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงทางเข้าจะอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์แล้วก็ใต้คอมเมนต์ไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ก็จะวางไว้ให้นะครับก็สแกนเข้ามากันได้เลยหรืออีกช่องทางครับแอปสีเขียวก็ให้ไปที่ add ไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 อ้อลืมบอกไปนะครับคู่ 10 โมงที่ได้มีการพูดคุยกันครับระหว่าง Golden เจอกับทางด้าน LA Clippers ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างชูตกันไม่ค่อยแม่นครับสกอร์ออกค่อนข้างต่ำแต่ไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ครับให้ไปที่ทางด้าน Golden State Warrior ก็เอาชนะไปได้อย่างขาดลอยวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ เจมี่บัตเลอร์ครับวันนี้ถือว่าอยู่ในสนาม32 นาที field goal 12 ครั้งลงไป 9 ชูต3คะแนน 4 ครั้งลงไป 3 เป็นตัวทำให้ทีมเนี่ยขับเคลื่อนแล้วก็พาทีมเอาชนะไปได้ส่วนเคอรี่วันนี้ชูต3คะแนนไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ครับมานะครับวันนี้บาสเกตบอล 3 คู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าน่าจะเข้าเป้าน่าจะทำกำไรให้กับใครที่ตามผมได้คู่แรกครับมาในวันนี้เปิดหัวที่คู่ 8 โมงเช้าครับเป็นทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตเจอกับด้านนิวออร์ลีนพีลิแกนทั้งคู่นะครับแข่งมาแล้ว 3 เกมนิวออร์ลีนพีลิแกนยังไม่สามารถสะกดคำว่าชัยชนะได้เลยส่วนเดนเวอร์นักเก็ตเองครับชนะ 2 และแพ้ไป 1 แมตช์ที่แพ้คือแพ้ Golden State Warrior วันนี้ครับความได้เปรียบอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเดนเวอร์นักเก็ตนำโดยนิโคลายโจกิชจามาลเมอร์เล่แอนโทนีกอร์ดอนนะครับก็ยังมีความมั่นใจว่านะครับไก่นักเก็ตที่ถูกคาดการณ์ว่าจะคว้าแชมป์ได้นะเพราะว่าในปีนี้อาจจะดูต่ำกว่าล็อกเก็ตนิดนึง ต่ำกว่า OKC หนึ่งแต่ศักยภาพของทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตเองครับยังมีดีพอในการลุ้นแชมป์ปีนี้ rate ที่เปิดมาวันนี้ 13 แต้ม ก็ดูแล้วครับองค์ประกอบโดยรวมทัพตัวจริงนะครับสำรองดูดีกว่า New Orleans Pelicans แทบทุกตำแหน่งไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าไก่นักเก็ตนะครับจะเอาชนะ New Orleans Pelicans ได้เกิน 14 คะแนนครับ มาต่อคู่ที่ 2 ครับ มากันที่มิสตาทิมเบอร์วูฟวันนี้มีคิวเจอกับด้าน LA Lakers คู่นี้ก็เพิ่งเจอกันไปหมาดๆครับเป็นเลเกอร์เนี่ยเอาชนะไปได้ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าผู้เล่นเนี่ยมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะทีมอย่าง LA Lakers ครับไม่ว่าจะเป็นลูก้าดอนชิตเนี่ยไม่ลงสนาม 100% LeBron James มาร์คเคเบิลนะครับเก็บวินเซนต์เนี่ยไม่ลงสนาม แต่นะครับทางด้านวูฟเองเนี่ยหนึ่งตัวที่ไม่ลงสนาม มันดันเป็นเจ้าชายหมาป่าอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดไผ่พอยคิดว่านะครับในการขาดหายไปของสตาร์ของทั้งสองทีมทำให้ประสิทธิภาพในการชูตประสิทธิภาพในเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่ดู drop ลงไป 225 ที่เปิดมาในวันนี้ไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าคู่นี้ครับไม่น่าจะสูง เพราะว่าตัวทำแต้มระดับ 30 แต้ม 40 แต้มเนี่ยไม่อยู่ในสนามครับ 225 ให้สกอร์ต่ำทางด้าน LA Lakers กับ Minnesota Timberwolves จะผลิตสกอร์รวมกันได้ไม่ถึง 225 ครับ ไปปิดฉากปิดท้ายกันคู่ 7 โมงครึ่งครับ ตามเวลาบ้านเราเป็น The Last Maverick วันนี้เจอกับทางด้าน Indiana Pacers รองแชมป์เก่าจากปีที่แล้ว ออกสตาร์ท 3 เกมก็ยังสะกดคำว่าชัยชนะไม่เป็นดูแล้วนะครับ วันนี้เพเซอร์เองเนี่ยที่ขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างไทริสแฮร์ริเบอร์ตันไมล์เทอร์เนอร์ย้ายออก และวันนี้ครับต้องบอกว่าไอ้ตัวที่ทำคะแนนได้เยอะๆครับ อย่างบิทวิกแมตตูรินเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บไปอีกโอบีท็อปปิ้งก็ยังเจ็บไปอีกแอนดูเดมฮาร์ดทีเจแมคคอนเนลแต่ละตัวที่พูดมาครับคืออะไรชั้นดีแล้วก็ตัวจริงชั้นดีเลย วันนี้นะครับต้องมาเจอกับทางด้านเดอะลัสแมฟเวริกเองที่แข่งมาแล้ว 4 เกมครับชนะไป 1 แพ้ไป 3 เกม ดูแล้วครับตัวผู้เล่นทางด้านเจ้าบ้านอย่างหมาศึกเดอะลัสแมฟเวริกยังดูดีกว่านำโดยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดดาร์ฟอันดับ 1 อย่างคูเปอร์แฟกแล้วก็มีทางด้านดิแอนเจโลลอเซลยังมีเคทอมสันอีกครับ มือชูต3คะแนน ดูแล้วครับวันนี้ rate ที่เปิดมา 7 แต้ม 7.5 ตรงนี้ไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าวันนี้ครับได้เล่นในบ้านได้เปรียบเสียงเชียร์ความคุ้นชินของสนามเดอะลัสแมฟเวริกเองจะเอาชนะทีมอย่างอินนาเพเซอร์ที่ไม่สมประกอบได้ วันนี้เพเซอร์ก็จะมีทางด้านปาสคาลเซียแคมที่เป็นตัวหลักในทำคะแนนในเช้าวันนี้ครับ แต่ดูแล้ว 4 quarter นะไม่ได้เล่น quarter เดียว คิดว่าไม่น่าจะต้านทานเดอะลัสแมฟเวริกที่ผู้เล่นค่อนข้างอยู่ครบได้ครับ 3 ทีมนะครับที่คิดว่าน่าจะเข้าเป้าเข้าเส้นชัยได้คู่แรกครับต่อยาวๆเลยครับทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตวันนี้จะเอาชนะขาดได้อย่างแน่นอนคู่ที่2ครับค่อนข้างมั่นใจเช่นกันเพราะว่าสตาร์ไม่อยู่ทั้ง2ทีมให้สกอร์ต่ำ LA Lakers และคู่สุดท้ายครับให้ต่อยาวๆเช่นกันครับอย่างทางด้านเดอะลาสแมเวริกที่ตัวผู้เล่นดูดีกว่าน่าจะคาดหวังอะไรได้มากกว่าทางด้านอีนาเพเซอร์ซึ่งแม้ว่านัดล่าสุดเองครับเพเซอร์เองจะแพ้วูฟมา แบบ4คะแนนเพราะว่าอะไรเพราะว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ quarter แรกเลยทำให้แต้มที่เปิดมา10แต้มเนี่ยมันไปไม่ถึงก็หวังว่าวันนี้ครับเพเซอร์เองคง แพ้แบบขาดลอยเกิน8คะแนนอย่างแน่นอนถูกใจคลิปนี้นะครับก็ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาด้วยนะครับใครที่ตามผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดีเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ